อ่า เป็นกิจกรรมฝึกสมาธินะครับ ใส่ทีละเม็ดนะครับ อืม slow life นะลูก ช่วง slow life อ่ะใส่ไปเลยครับ ได้ทำงานจริงจังแล้วก็เหมือนได้เล่นด้วยนะลูกนะ เนี่ยเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวให้หัดมีสมาธิ ให้อยู่นิ่งให้เป็น <laughs> เก่งมากครับลูก ใส่พริกไทยให้ป๊าป๊า เพราะว่าป๊าป๊าจะใช้พริกไทย ได้นับไหมลูก นับหนึ่งสองสามด้วยสิครับ มีกี่เม็ดน่ะ อันนั้นอย่า อันนั้นเดี๋ยวมันร่วงหล่นไปนะลูก มันต้องใช้ปิดฝาทีหลังนี่ลูก นี่แหละถูกกักตัวอยู่นานจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดนะคะ ก็จะต้องหาอะไรให้ลูกเล่นให้ลูกทำ แต่เราเน้นกิจกรรมแบบว่าอ้างอิงจากเรื่องจริงนะคะ ปลูกผัก ช่วยงานในครัว ทุกอย่างคือให้ทำลงมือทำจริงๆ แล้วเด็กก็จะได้เรียนรู้ถูกฝึกฝน แล้วก็คุ้นเคยกับกิจกรรมภายในบ้านนะคะ ก็ต่อไปก็ไม่ต้องบังคับว่าต้องทำโน่นทำนี่ เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่เราต้องทำ เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยเหลือตัวเอง เป็นสิ่งที่ในบ้านต้องทำอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ นั่นไง อาใส่ลงไปเลยครับ อ่า รู้เองเหรอลูก อาใส่ปิดให้มิดก่อนลูก ใส่ลงไปให้ลึกก่อนครับ ว้าว จินตนาการสูงมากลูกรู้ว่าต้องใช้ยังไง มันมีรูอยู่ไงลูก มันมีรูเดี๋ยวมาม่าอันนี้ให้ดูเนี่ย มาม่าจะให้ดูนะ เนี่ย เนี่ยรูตรงนี้ลูกนี่เห็นไหมรูเนี่ยเห็นไหมมันต้องเสียบให้เข้ารูมันก่อน อ่ะเสร็จยัง เต็มยังครับ โอ้ มันหล่นลูก ไม่ต้องเก็บนะแล้วจากพื้นมันสกปรกลูก อ่า